อืม
ยินดีกับคุณแม่เนาะครับ
อืม
ตลาดต้นมะเกลือเนาะ
จ้ะ
อ๋อแม่แม่ทำงานอยู่ตรงนั้นแล้วก็เขามาขาย
อืม
ก็กำลังนั่งพักผ่อนอยู่
แล้วนั่งพักผ่อนมันก็ว่า
เขาเอามาขาย
เออซอยลอตเตอรี่ข่อยเนี่ยเออเอาซอยใบหนึ่งก็เลยว่า มันก็จีกออกมา มันเป็นสองใบ มันก็เลยว่าเอาหมดนี่ละอืมข่อยสิให้รางวัลที่หนึ่งเจ้ามันน่ะ
ยายซื้อทั้งหมดจักใบอะคะ
สองใบ
ซื้อแค่สองใบ
คนที่มาขายเขาบอกว่าจะเอารางวัลสิบสองล้านมาให้ เจ้าของก็เลยว่าเออเอาสีซอยดอกใบหนึ่ง
ครับ
มันก็จีกออกมา มันเป็นสองใบ เจ้าของก็เลยว่าจะเอาใบเดียวว่าว่าคนที่จีกมาแล้วจะเอาไปมันว่าเขาก็เลยเอาไปจุงเงินให้เขาสองร้อย
ครับ ครับ ครับทำไมถึงได้เลขนั้นนะครับไอ้ที่ถูกรางวัลครับแม่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันมันเขาจีไม่เขาหยิบให้
หยิบเอาเองเลยใช่ไหม เขาหยิบให้
อืม
เป็นผู้หญิงผู้ชายแม่
ผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่เขาเขาหยิบให้
จ้ะ
แม่ก็เลย ได้มาตัวนี้
ได้มาเดินไม่ไม่รู้
ได้ซื้อมาสองใบเลย
ที่แรกว่าจะเอาใบเดียวแกว่ามันได้จีกแล้วเอาไปสองใบเลย
ครับ ครับ เขามาขายให้เมื่อไหร่ครับแม่ครับ
โอ้ยจำไม่ได้สามสี่วันแล้ว
สามสี่วันแล้วนะแม่เนาะอ๋อครับผม
อืม ก็ไม่นึกว่าถูกหรอกพวกนี้มันพูดว่าหกสามหกสามเจ้าของว่าโอ้ยถึงสองโต๊ะมาถึงดอกเลยว่าก็ไม่ได้ตรวจ
ครับ
วันนี้ลูกก็ไปตรวจมันก็เลยห่องขึ้น
ครับเออให้ให้ใครไปตรวจครับแม่ครับ
ลูกลูกสะใภ้
อ๋อก็แม่ยังจะไปทำงานเหมือนเดิมไหม
คิดว่าสิออกเพราะมันเมื่อยล่ะ อืม
มาเลี้ยงหลานนะแม่เนาะ
อืม
นี่เลี้ยงหลานเนี่ย
อืม
ทั้งลูกชายต่างๆนะแม่เนาะ
อืม
อืมทางเพื่อนที่ที่เทศบาลเขาว่ายังไงบ้างครับแม่ครับ เขายินดี
เขาก็ เขาก็บ่อยากให้ออกเลยเนาะอืมเขาก็แต่ว่าเฮามันก็เมื่อยนะเฒ่ามา
อืมครับ
อืม
แม่แม่ทำงานกวาดถนนมากี่ปีแล้วครับแม่ครับ
โอ้ยหลายปีเลย
ประมาณ
สี่สี่สิบสี่สิบกว่านี่นะ
สี่สิบกว่าปีนะแม่เนาะ
อืม
ครับ